สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับซีรีส์พุทธคุณอีกเลยนะครับผมผมลุงหำไข่ทองคำนะครับ ไปติดตามใน Facebook ก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ เหล็กไหลนะครับ ความรู้พื้นฐานของลุงนี่มีแต่เรื่องเล่านะไม่ไม่ไม่เคยพิสูจน์ได้เป็นความจริงสักที เมื่อสมัยเด็กๆนะลุงเกิดอยู่ที่ บ้านนอกนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะเขตติดต่อกับสุพรรณบุรี แล้วก็ว่าเกิดอยู่ใน ป่าช้างดงเสือนะฮะ คุณปู่เองก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะเป็นเพื่อนกับ เสือฝ้ายกับเสือดำ นะ สมัยเด็กๆในลุงก็ได้ติดตามพ่อนะเมื่อก่อนนี้พ่อมีรถบรรทุกข้าวโพดเนาะไปบรรทุกข้าวโพดใน โน่นนะแถวแถวเขตทับพึ่งน้อย นะแถววังคันนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเอามาขาย ลุงก็มีโอกาสได้ติดตามกับพ่อไปนะฮะโอ้โหเนี่ย เที่ยวหนึ่งนี้ก็ไปกลับก็ประมาณวันหนึ่งนะ นานมากสมัยก่อนก็ไม่มีทางลาดยางเหมือนสมัยนี้นะเป็นทางเกวียนนะมีดินทรายทั้งนั้นนะฮะเป็นทางคนเดินธรรมดา ก็มีเรื่องเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนนะจะมีชุมนะฮะชุม อ่าเขาเรียกว่าเป็นชุมเสือหรือเปล่าไม่รู้เนาะมีมีก็หัวหน้าชุมเสือนะชื่อว่า คุณ คุณปู่ก็แล้วกันนะคุณปู่เป็นเพื่อนกับปู่นะฮะชื่อว่า ชื่อว่าคุณปู่เสรีนะฮะ มีมีคนเล่าว่า แกเนี่ยหนังเหนียวนะปืนเนี่ยยิงฟันเอ้ปืนยิงไม่เข้ามีดฟันเอ้ปืนยิง มีดปืนเนี่ยไม่ได้กินว่างั้นเถอะ แล้วก็ ก็มี ลูกศิษย์ มีลูกน้อง ของ คุณปู่เสรีคนหนึ่งชื่อว่าตาแพงเนี่ยแกก็มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ลุงได้ข่าวมาจากปู่ที่เล่าให้ฟัง บอกว่าคุณปู่เสรีเนี่ย เขามีเหล็กไหล เหล็กไหล แต่ว่าเหล็กไหลเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ฝังไว้ในตัวนะปกติเหล็กไหลเขาจะฝังไว้ในตัวนะฮะไม่ไม่ได้ฝังไว้ในตัว มีเหล็กไหลทำให้ ยิงฟันไม่เข้านะ ก็ตอนนั้นไปลุงไปทำไร่อยู่กับพ่ออยู่ที่หนองเยเงินนะครับเขต ติดต่อกับ บ้านทับพึ่งน้อยนะฮะ ที่บ้านของปู่เสรีอยู่เนี่ย ก็มีรู้จักลูกน้อง ของ ปู่เสรีนี่คนหนึ่งชื่อว่าตาแพงตาแพงนี้ก็แกเป็นลูกลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยของปู่เสรีนะฮะ ตาแพงบอกว่าเมื่อสมัยแกเป็นหนุ่มๆที่เคยไปออกไปทำงานด้วยกันเนี่ย ตาแพงแกทดลองนะว่า ปู่เสรีเหนียวจริงหรือไม่นะก็ ปู่เออปู่เออคุณตาแพงเนี่ยก็บอกว่าเขาเอาฟันด้วยอีเหรียญนะอีเหรียญที่เขาใช้ถางหญ้านะฮะ ไปกลางหลังเลยเต็มๆนะไม่เข้าเลยนะฮะนี่ นี่คือคำเล่าของ ตาแพงนะที่ทำไร่อยู่ใกล้ๆกัน แสดงว่า เรื่องเหล็กไหลเนี่ยมันคู่กับเมืองไทยมาเป็น เป็นร้อยปีแล้วเป็นร้อยปีนะฮะ ก็จากเรื่อง เรื่องที่เล่ามาลุงก็ไม่เคยเห็นเหล็กไหลจริงๆสักทีนะฮะ ต่อมาจนสักไม่ประมาณสี่ห้าปีมาเนี้ยหรือประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ย ก็มีญาติธรรมคนหนึ่งได้ส่งเหล็กไหลเพชร นาคามาให้นะ เม็ดหนึ่งเล็กๆนะ แต่ลุงก็เก็บไว้ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าเมื่อสักประมาณสักสองปีที่แล้วเนี่ยฮะ อยู่ที่พิพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลที่สุพรรณบุรี เอ้ <coughs> โทษทีครับพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลที่นครปฐมนะฮะแกก็ถ่ายรูปในเอ่อทำเป็น YouTube ออกมาว่ามีการอัญเชิญเหล็กไหลนะฮะ ออกมามากมายเลยหลายๆชนิดนะ แล้วหลวงพ่อสมพรสมวโรเนี่ยแกบอกว่าแกไปเรียนกับ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ทางใต้นะชื่อว่า อาจารย์ลำยูนคำนาคนะที่สอนแกมา ซึ่งทุกวันนี้อาจารย์ลำยูนคำนาคก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็หลวงพ่อสมพรก็ทำพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลไว้ที่นครปฐมนะ ถ้าใครอยากจะไปชมก็เข้าไปชมได้ นะ คำว่าเหล็กไหลเนี่ยที่หลวงพ่อสมพรได้เล่าไว้ ไว้บอกว่า เป็นเหล็กที่อยู่ตามธรรมชาตินะตามธรรมชาติ พวกนี้จะมีวิญญาณ วิญญาณหรือจิต ของ บรรดา <coughs> ฤาษี เจ้าถ้ำ หรือบางทีเป็นพระอรหันต์ที่ไปนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำคูหาต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะ ดูดซับพลังนั้นเอาไว้ แล้ว เอาไว้นับว่า เป็นพันพันปีบางบางครั้งก็เป็นโกดปีหรือเป็นแสนปี ซึ่ง ฤาษีเนี่ยมีมาก่อนศาสนาพุทธนะฮะ มุนีฤาษีต่างๆมีก่อนศาสนาพุทธพวกนี้ก็บำเพ็ญเพียรมา แล้วก็เขาก็ ตามถ้ำต่างๆในคูหาต่างๆเนี่ย วัตถุเหล่านี้ก็ดูดซับเอาพลังไว้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าฤาษีองค์นั้นหรือว่า พระองค์นั้นเนี่ย จะมีอิทธิฤทธิ์ทางด้านใดบ้างนะก็ ก็จะถูกเก็บไว้ ซึ่งเหล็กไหลเนี่ยมันก็อยู่ตามธรรมชาติแต่ นะแต่อยู่ๆเราเข้าไปเนี่ยจะไปเอามาไม่ได้ นะเอามาไม่ได้นอกจากคนที่มีฌานสมาบัตินะขั้นสูงนะฮะ ยังมีเพื่อนของอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยก็ชื่ออาจารย์สนอมั้งนะแกบอกว่าแกเคยไปเชิญเหล็กไหลแต่ไม่ค่อยออกนะแต่ไม่ค่อยออก แต่ผิดกับหลวงพ่อสมพรนะแกไปเชิญเหล็กไหลที่ที่แกถ่ายคลิป มาเนี่ยเชิญทีไรออกมาทุกทีออกมาค่อนข้างจะมากมายมาก อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ที่ว่าเอาไปใช้ได้แตกต่างกันก็ได้หลวงพ่อสมพรออกมาเพื่อจะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวประชาชนให้รู้จักศาสนาพุทธนะ ให้ทุกคนเนี่ยรักษาศีลนะเอา แต่หลายๆคนนะสมัยก่อนนะเขาไปเชิญกันเหล็กไหลนะอย่างเช่นเหล็กไหลภูเขาควายอย่างเงี้ยนะ ก็ โดนเหล็กไหลเนี่ย เทพในเหล็กไหลก็ทำพิษถึงตายก็มีนะถึงตายก็มีเร็วๆนี้ก็มีข่าวมาว่า แถวๆอีสานนะมีคนไปเชิญเหล็กไหลแล้วก็จมน้ำตายไปสองคน นะน้ำในถ้ำนะฮะ แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเนี่ยเป็น เอ่อ อภินิหารของเทวดาในเหล็กไหลนั้นมาทำให้เสียชีวิต ดังนั้นเนี่ยการที่เชิญเหล็กไหลมาได้เนี่ยต้องคนที่มีอภิญญานะมีอภิญญา ฌานสมาบัติ ฌานสี่ฌานห้าอะไรประมาณนั้นนะฮะถึงจะ ถึงจะพูดคุยกับ เทวดาที่รักษาเหล็กไหลนั้นไว้ได้นะเพื่อขอก็มาเพื่อทำอะไร แต่คนที่ขอไปเนี่ยเพื่อการพาณิชย์เนี่ยส่วนใหญ่จะล้มเหลวนะส่วนใหญ่จะล้มเหลว นะ มีการสูญเสียค่อนข้างจะมากมายนะแต่ทุกวันนี้มันก็มีคนที่ ทำออกมาหลอกชาวบ้านนะ เพราะว่ามีคนไปตั้งราคาไว้ซะสูงเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเหล็กไหลก้อนหนึ่งราคาเป็นร้อยล้านนะเล็กก้อนเล็กนิดเดียวนะฮะ ทุกวันนี้ ก็มีสิบล้านยี่สิบล้านนะ ยี่สิบล้าน แต่มาเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ถึงเป็นโควิดมาเนี่ยฮะก็มี ตั้งแต่มีพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลของที่นครปฐมจะเกิดขึ้นนะฮะราคาเหล็กไหลเนี่ยจริงๆแล้วนะราคาตั้งแต่หลักร้อยนะหลักร้อยถึงหลักหมื่น นะขึ้นอยู่กับชนิดของเหล็กไหลต่างๆเหล็กไหลก็มีหลายชนิดนะครับ แต่ของลุงก็มีแค่ <coughs> เพชรนาคานะครับ แล้วก็นี่เป็นเหล็กไหลก็เรียกว่าเป็น อันนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะเงินยวง พุทธคุณของเหล็กไหลเงินยวงในส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นพวกเมตตามหานิยมนะฮะแล้วก็โภคทรัพย์ นอกจากนั้นก็จะมีความแคล้วคลาดนะฮะ จากพยันอันตรายต่างๆด้วยนะฮะ แต่ลุงจะมาทำการแสดงจับพลัง ให้ดูนะครับ เอาเป็นชิ้นเล็กๆหรือแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอขมาต่อพระรัตนตรัยเทพเทวาทั้งหลายฤาษีต่างๆที่สิงสถิตอยู่ใน เหล็กไหลนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้ทำการล่วงเกินใดๆนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะ มานำแสดงพุทธคุณให้กับประชาชนได้รู้สำหรับผู้ศรัทธานะเขาจะได้มีความมั่นใจ นะครับผม ก็มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงแล้วก็มีเมตตามหานิยมนะ แล้วก็มีดวงวิญญาณนะที่สถิตอยู่ในเหล็กไหล ชุดนี้นะครับ นี่ก็ยืนยันได้ว่านี่เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะเหล็กไหลเงินยวง เป็นชิ้นเล็กๆนะชิ้นเล็กๆ สำหรับคนที่ศรัทธานะฮะถ้าเกิดได้มีเหล็กไหลไปแล้วก็ ก็ให้รักษาศีลนะให้รักษาศีลหลวงพ่อสมพร สมวโรเนี่ยก็แกบอกว่าต้องรักษาศีลข้อสามนะกาเมเนี่ย ห้ามผิดลูกเมียชาวบ้านเป็นเด็ดขาด นะครับจะได้ไปแล้ว อย่างนั้นก็เทพเทวาในเหล็กไหลเนี่ยจะไม่คุ้มครองท่านนะครับใครมีความสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับเหล็กไหลมีหลายชนิดตั้งแต่เหล็กไหลโกดปีเหล็กไหลปีกแมงทับ เหล็กไหลเงินยวงอะไรเยอะแยะหมดนะมีเป็นสิบชนิดนะครับ เราไปศึกษาค้นคว้าดูแต่ว่าลุงมีเฉพาะเหล็กไหลเงินยวงนะครับมีนิดนึงนั่นเองเลยมาแสดงให้ดู นะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ